เฮ้ย
เออ อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นมิตรปะเนี่ย
มิดครับผมถ้าเป็นผู้หญิงกับผมมิดหมดแหละ
<laughs> ค่ะ
มาเล่นกับใครเนี่ย
ได้คนเดียว
มามาเดี๋ยวผมพาเล่นดีกว่าเดี๋ยวผมพาอิ่มดีกว่าจังหวะเนี้ย รับตี้เลยครับ ไปเราไปค้ำตึกใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเธอชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อฟ้า
ฟ้า
แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อฟิล์มครับผม
สวัสดีครับ
ยินดีที่ไม่รู้จักนะครับเอ้ยยินดีที่ได้รู้จักนะครับผม
ครับ <laughs> ฟอฟันเหมือนกันเลย
พอฟันแล้วฟันได้เปล่า
เอ๊ะ
แป๊บนึงนะเราเอารถมาไปกับเราปะ
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราพาไปเลยพี่เก้าหนึ่งเต็มถังเนี่ย เติมน้ำมันก่อน
ไป
ไปเติมเสร็จแล้วพร้อมเลย เติมนี้คิดว่ามีคนไหม
ไม่น่านะ
เราไม่คิดว่าจะลงมาเจอผู้หญิงนะเนี่ย
ตอนแรกก็มาฟาร์มเฉยๆนั่นแหละ
เหรอ ฟาร์มเหรอโอ้โหจัดชุดเต็มมาขนาดนี้ฟาร์มเหรอ
ก็เผื่อมีคนไหมอ่ะ
วันนี้นี่ถ้าเราไม่ตีเราโดนยิงมาแล้วใช่ไหม
ก็น่าจะก็ยังไม่อยากยิงคนนะ เป็นมีมากกว่ามั้ง
ถ้าทางฟ้าจะมีโชคนะ ฟิล์มเป็นหมอดูอ่ะดูดวงจากหมายเลขโทรศัพท์ได้อ่ะไหนบอกเบอร์มาสิ
ยังไงอ่ะ เอาไปเหรอ
ได้ก็เอา
เอ๊ะ
<laughs> มาเดี๋ยวฟิล์มพาลุยดีกว่า
ไป
เฮ้ยฟิล์มมีความมีลางสังหรณ์ว่าบ้านแดงเฮ้ย บ้านแดงมีคนอ่ะ ฟ้าเดี๋ยวฟ้าไปข้างหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยวฟิล์มไปข้างหลัง
เฮ้ยบันไดอยากเก็บว่ะ
โอเค
เดี๋ยวฟิล์มไปข้างหลังนะ
ต้องการว่ะ
โอเค
มา
บันไดอยากเขียวครับ
เฮ้ยพวกนายเราเรามากับผู้หญิงว่า เฮ้ยพวกพวกนายอย่าห้ามมันเดี๋ยว
เราไม่สนใจเรายิงอย่างเดียวอ่ะ
ฟ้าลุยข้างหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยวฟิล์มอ้อมไปข้างหลังให้ฟ้าไม่ต้องชาร์จนะ
โอเค
เดี๋ยวมันยิงเดี๋ยวฟิล์มจะรับลูกกระสุนให้
สู้ๆนะ
ฟ้าผีตบเราช่วย โหมันยิงเราไม่เลิกเลยอ่ะ เฮ้ย ฟ้าข้างหน้าเป็นไงบ้างอ่ะจะแตกยัง
ยังยัง
ข้างหลังจะแตกแล้วนะ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง โอ้ยจะตาย โอ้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 
จะแตกยัง
ยัง ตายหนึ่ง เฮ้ยแม็กหมดอีกแล้ว ตายสอง มาฟ้าเราให้ของเข้ามาเก็บเร็ว
แต่งมาแล้วเหรอ
แตกหมดแล้วครับ
เอ้า
ทำไมเสียงมันได้ใจอย่างนี้วะ
ไม่เก็บไปอ่ะ
เราให้ ฟังก่อน มีบังเกอร์ไหม
โอ้เก่งจัง ไม่นะ
อยากเป็นเบอร์ดี้จัง
ทำไมอ่ะ
จะได้เป็นที่หนึ่งในใจคุณ
อี เขินอ่ะ
เปิดบัญชียังเนี่ยฟ้า
บัญชีอะไรหรอ
เราจะได้เอาใจไปฝาก
ฝากได้หมดแหละ
ไอ้ยะ สมมุติซะด้วย ฟ้ามีญาติเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่น่า ไม่มีเยื่อใยให้บ้างเลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมีคนลงมา ถ้ารอบนี้มายิงอ่ะ เราจะเป็นคนรับลูกกระสุนให้เลยอ่ะ มันมาแล้ว ฟ้าหลบไป เดี๋ยวฟิล์มดูเอง
โอเค
เฮ้ย นาย นายไม่จบเหรอวะ
ไม่จบไม่จบเมื่อกี้เราเม็ดหมด
เอ้ย เฮ้ย นาย ถ้านายเก่งจริงอ่ะ นายมาชาร์จเลย เราจะปกป้องผู้หญิงคนนี้เอง เข้าใจปะ
นายโหดอ่ะ
ฟ้าเราขอออกตี้แป๊บนะ
ครับ
ฟ้าเรามีปืนสองกระบอกอ่ะ เราจะให้ฟ้ากระบอกหนึ่ง อ่ะ รู้ป่ะทำไม
ทำไม
เราจะได้มีกันและกันไง
โอ้ยตัวเอง
อุ้ย ไม่มีคนมา ตายมันตายครับ
มันเก่งจังอ่ะ
โอ้มันต้องชมหรอกครับเขาเขิน
เขิน
บายอไปนั่นเกอ เดี๋ยว เดี๋ยวฟิล์มต้องไปเล่นกับเพื่อนแล้วอะครับ
โอเค
เดี๋ยวยังไง ยังไงเอา Facebook เปล่าไว้ติดต่อกัน เผื่อจะมาเล่นด้วยกันอีก
แล้ว แล้วแต่ฟิล์มนะครับ ได้ก็ดีนะ
เอ้ย เดี๋ยวฟิล์มพิมพ์เฟซให้นะ
โอเค
แอดมานะ
ครับ
ปาปาดิสกัน
โอเค
ไปเข้าไปดิสเลยเดี๋ยวคุมให้ โดนคุณแน่ ผู้หญิงก็ผู้หญิงเถอะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
บ๊ายบายไปแล้วนะ
ไปแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อิ่มของเว้ย สัตว์ทำแมนไปงั้นแหละกูอ่ะไอ้เหี้ย สุดท้ายกูก็น่าตัวเมียเหมือนเดิมว้า ไปแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ กับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามชมผมนะฮะพบกันคลิปหน้านะครับจีบสาว อี พี สามนะครับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ